รู้ลึกทุกปัญหา น้ำเหนือมาเบอร์ 2เอาอยู่
จิตตเกษมวีรบุรุษการเมืองท้องถิ่น ตัวจริงเสียงจริงไอดีบรรเจิดปลดล็อกเมือง ผลักดันการเปลี่ยนผังเมืองเพื่อพี่น้องชุมชนเมืองปากน้ำโพอย่างแท้จริงอยู่ได้ทำธุรกิจอย่างถาวร ผังเมืองเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนต้องรู้ว่าที่ดิน ที่มีอยู่ซื้อไปหรือกำลังจะซื้ออยู่ในพื้นที่สีอะไรสามารถก่อสร้างอะไรได้บ้าง เพื่อให้สามารถก่อสร้างได้ถูกต้อง ผังเมืองปัจจุบันที่หมดอายุไปแล้ว มีหลาย ๆ พื้นที่ที่บีบเมืองนครสวรรค์ เอาไว้ทำให้ไม่สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้หลายอย่างบีบการเติบโตของเมืองเอาไว้ เราจึงพยายามผลักดันการเปลี่ยนแปลงสีผังเมือง หรือข้อกำหนดต่างๆ เพื่อปลดล็อกเมืองนครสวรรค์ ดึงศักยภาพของเมืองให้เมืองเจริญไปข้างหน้า ให้สามารถก่อสร้างอาคารพาณิชย์ธุรกิจได้มากขึ้น ให้สามารถสร้างอาคารขนาดใหญ่ได้ และที่สำคัญ เปลี่ยนพื้นที่สีน้ำเงินหลาย ๆ แห่งในเมืองนครสวรรค์เป็นสีเหลืองหรือสีส้ม เพื่อให้สามารถก่อสร้างหรือปรับปรุงที่อยู่อาศัยได้ รวมถึงเปลี่ยนข้อกำหนดต่าง ๆ ให้สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เชิงเขากลางเมืองนครสวรรค์ ร่วมผลักดันการเปลี่ยนผังเมืองไปกับเรา รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง เลือกนายกบัตรสีเหลืองกาเบอร์ 2 เลือกสมาชิกบัตรสีเขียวทีมพัฒนาบ้านเมืองกาเบอร์ 9 10 11 12 13 14 ยกทีม
ตั้งแต่ปี 2542 แล้วมาถึงปี 2549 เนี่ยผังเมืองเนี่ยกำหนดพื้นที่เนี่ยไม่ว่าพื้นที่สีส้ม พื้นที่สีแดงเนี่ยสีแดงก่อสร้างอาคารสูงได้หรือเรื่องของพื้นที่สีน้ำเงินเป็นของที่ของราชพัสดุอะไรต่างๆเนี่ยประชาชนมีปัญหามากในการก่อสร้างอย่างพื้นที่สีน้ำเงินในราชพัสดุเนี่ยคุณไปรื้อก่อสร้างใหม่เนี่ยไม่ได้เลยนั่นคือปัญหาแล้วก็ฟ้องร้องกับเทศบาลแล้วพื้นที่สีเขียวอ่อนบนเขาทั้งหมดเนี่ย 3-4 ลูกเนี่ยที่ประชาชนได้อยู่แล้วหลังจากที่ทางอำเภอได้ส่งมอบตรงนี้ให้เราเนี่ยเราก็มีปัญหาละเขาบุกรุกเขาอยู่จะทำยังไงก็จะให้เขาเช่าพอทำเรื่องจะให้เขาเช่า ในปี 2550 กว่าเนี่ยนะครับ มันก็ไปติดเรื่องของปัญหาว่าผังเมืองว่าในพื้นที่สีเขียวอ่อนเนี่ยไม่สามารถให้เช่าได้
ผมคิดว่าเนาะท่านนายกเนี่ยมองเห็นว่าไอ้ตัวผังเมืองที่มันหมดอายุไปแล้วอะครับแล้วมันเป็นผังเมืองที่เหมือนจะบีบไว้ให้ นครสวรรค์น่ะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ไม่สามารถไปต่อได้ท่านนายกเลยมีความพยายามที่จะ แก้ไขมันเพื่อที่จะปลดล็อก ศักยภาพของจังหวัดนครสวรรค์นะให้มันโตได้มากกว่านี้แล้วก็สามารถพัฒนาให้มันเจริญก้าวหน้าได้มากกว่านี้แล้วแกจะเมื่อเหมือนเขามี mindset มีความคิดว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยเขาจะใส่ความมุ่งมั่นและความตั้งใจเข้าไปอย่างเต็มที่แล้วก็ใส่ความพยายามเข้าไปเนาะเขาเลยตั้งใจที่จะเปลี่ยนแล้วก็ผลักดันตรงนี้ให้มันสำเร็จซึ่งก็ใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วประมาณ 3-4 ปีได้เพื่อที่จะทำให้มันสำเร็จแล้วก็คาดว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันจะสำเร็จได้ในเร็วนี้ครับ
ก็พยายามขอแก้ไขข้อกำหนดมาต่างๆมาตรงนี้แล้วพื้นที่สีน้ำเงินนะขอให้เป็นสีเหลืองให้มันสามารถเช่าอยู่อาศัยได้หรือพื้นที่ของหนองผักตบเป็นสีน้ำเงินเราขอเป็นสีเขียวอ่อนซะให้ประชาชนที่มีปัญหาเรื่องบุกรุกเนี่ยให้เช่าได้อะไรต่างๆก็มันก็เอาเงินเข้ารัฐนะครับพยายามผลักดันมาก็เห็นว่าตรงนี้มันต้องทำ เราก็เลยมาขอแก้ไข ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี 2565 แต่ไม่ประสบความสำเร็จตรงนั้นนะเพราะว่าทางโยธาธิการผังเมืองกำลังแก้ไขผังเมืองรวมนครสวรรค์ใหม่เป็นฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 อันนี้ปรับปรุงทั่วทั้งเขต ในอำเภอเมืองเลยทั้งหมดเลยนะครับเขาก็เริ่มทำขึ้นมาแล้วก็ใช้สถานที่ของเราเนี่ยนะครับเทศบาลแล้วก็ขอความคิดเห็นจากประชาชนแล้วก็ร่วมกันทำมาตั้งแต่ปี 2565 จนปี 2566 ก็ตกผนึกนะในสีส้มทั้งหมดในเมืองนครสวรรค์ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงสร้างอาคารสูงได้หมดเลยนะครับแล้วก็บางจุดเนี่ยที่ออกไปทางดีมลงดีมแลนด์เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วก็บางจุดที่เป็นสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นส้มเลยเนี่ยแถวไอ้สวนขอบฟ้าแถวเมืองใหม่อะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ย เราก็ผลักดันให้เปลี่ยนตรงนี้นะฮะหนองผักตบเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนแล้วเปลี่ยนข้อกำหนดนะ ผังเมืองที่บนเขาทั้งหมดเนี่ยให้สามารถสร้างอาคารได้แต่ไม่เกิน9 เมตร ตรงนี้เราขอเปลี่ยนหมดแล้วนะครับหลังจากพอสิ้นปีประมาณ สิงหา67เนี่ยที่ผ่านมา คณะกรรมการอนุเนี่ยก็จะเอาเข้าที่ปรึกษาแล้วก็มาประกาศอีก90 วัน ใน90 วันใครจะคัดค้านอะไรก็คัดค้านแล้วจากนั้นเนี่ยถ้าไม่มีใครคัดค้านก็ส่งกลับไปก็คิดว่าสิ้นปีนี้น่าจะประกาศใช้ได้อันนี้ต่อสู้ มานานมากเลยแล้วก็ตั้งแต่ผมทำได้ตั้งแต่ผังเมืองเราหมดอายุไปตั้งแต่ปี 2559 นะแต่นั้นก็ไม่เคยแก้ไขอะไรเลยมาถึงปัจจุบันเนี่ยเกือบ9 ปีแล้วนะครับเราต้องแก้นะ ต้องแก้ไขให้ได้นะอย่างของเซ็นทรัลเขาเนี่ยเขาไปขอแก้ไขนะร่วมกับทางเทศบาลแล้วก็แก้ไขได้จนเขาสามารถเป็นพื้นที่สีแดงแล้วสามารถสร้างอาคารสูงได้การแก้ไขผังเมืองเนาะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยที่แก้ไขผังเมืองให้สามารถสร้างอาคารสูงได้ในพื้นที่สีแดงเนาะแล้วก็มีกลุ่มร้านค้ามาลงทุนพอลงทุนแล้วเนี่ยมันตามมาไม่ว่าบ้านจัดสรรอะไรต่างๆที่มาจากไม่ว่าจะเป็น CP Land หรือกลุ่ม AP หรือกลุ่มบ้านสุภาลัยก็มาอย่างเงี้ยจัดสรรต่างๆเนี่ยมันก็ตามมาด้วยแล้วเมืองมันก็โตขึ้นนะมันอาจจะไม่ได้โตขึ้นในเขตเทศบาลมันรอบๆมันโตขึ้นหมด เราได้เรื่องภาษี ภาษีที่ทางเทศบาลเองได้รับนะ ปีนึงอย่างเซ็นทรัลเนี่ยเราได้ภาษีประมาณ10 กว่าล้านนะเกือบ20 ล้านเนาะที่จะเอามาพัฒนาเมืองเราได้ นอกจากเราแก้ไขตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องแก้ไขอย่างตรงป้อมหนึ่งเนี่ย ปัญหาของรถติดเนี่ยตรงเนี้ยปัญหาของมันติดเรื่องของผังเมืองอยู่นะครับการที่จะเวนคืนที่เนี่ยเราต้องขยายตรงถนนเนี่ยให้เป็นถนน30 เมตร ตั้งแต่ถนนสวรรค์วิถีเนี่ยไปโกสีแล้วข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยเป็นถนน30 เมตรไปหมดเลยนะครับพอเป็น30 เมตรแล้วเนี่ย ในระหว่างที่เราต้องเวนคืนเราต้องออกกฎหมายพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอาทางหลวงชนบทเข้ามาช่วยที่จะมาจ่ายค่าเวนคืนต่างๆแล้วก็สร้างสะพานเพิ่มสะพานให้เป็นสะพานคู่ซะ ไปลงไปถึงสะพานตรงแม่น้ำน่านเลยอันนี้จะเป็นทางใหญ่เลยนะฮะ30 เมตรทั้งหมดเลยเนี่ยเราวางแผนไปแล้วแต่เราต้องแก้ผังเมืองให้ได้ก่อนเพราะถ้าเราไม่มีผังเมืองตรงนี้เราไปออกกฤษฎีกาเวนคืนเนี่ยมันทำไม่ได้ตรงนี้คือนี่คือปัญหาเราก็ต้องค่อยๆทำตามสเต็ปต่างๆนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่เราไปแก้ก็คือตัวถนนอมรินทร์เนี่ยที่จะทะลุออกไปตรงโรงเรียนนวมินทร์แล้วก็ออกข้างๆหมู่บ้านพารากอนแล้วออกถนนเนี่ยถ้าเราเปิดตรงนี้ได้นะคนจะเข้ามาด้านนี้แล้วทำให้ความตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จะเจริญขึ้นนะครับเรากำลังทำอยู่แก้แนวให้เราสามารถเวนคืนได้แล้วก็สามารถออกทะลุถนน117 สายพิษโลกได้ในส่วนนี้
ถ้าในมุมส่วนตัวเนาะสำหรับคนใกล้ชิดที่มองเขาอยู่เนี่ยเราจะ สามารถสัมผัสได้นะว่าเขามีการวางแผนในการพัฒนาเมืองของเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการมองเมืองเนี่ยค่อนข้างจะไกลไกลจากณปัจจุบันไปมาก คือการพัฒนาเนี่ยไม่ได้โฟกัสแค่การพัฒนาหรือปรับเปลี่ยนจุดเล็กๆ จุดปัญหาเล็กๆ ที่มันเกิดขึ้นในเมืองนะ ก็คือปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาเล็ก ๆ ที่มันเกิดขึ้นในเมืองอ่ะมันเป็นแค่ประเด็นเล็ก ๆ ประเด็นย่อยๆเนาะเป็นงานประจำอ่ะที่ต้องแก้ไขต้องพัฒนาอยู่แล้ว แต่สำหรับภาพรวมในภาพใหญ่อ่ะเขาจะโฟกัสในเรื่องของตรงเนี้ยค่อนข้างมากเนาะอย่างเช่น ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของการเปลี่ยนขยะเปลี่ยนการฝังกลบขยะไปเป็นการทำ RDF อ่ะซึ่งใช้เวลาถึง 10 ปี ซึ่งแกก็เป็นบุคคลแรกๆเลยนะของประเทศไทยอ่ะที่มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจอ่ะจะเปลี่ยนในจุดนี้เปลี่ยนการพัฒนาตรงนี้ให้ได้ อย่างเช่นเดียวกับในเรื่องของเปลี่ยนตัวคลองยวนชนรักอะครับ อันเนี้ยก็คือผมจำได้เลยว่าผมอะไปเที่ยวกับเขาที่เกาหลีที่คลองชองเกซอนเนาะพอไปถึงปุ๊บแกก็สนใจมากเลยคลองอันเนี้ยจะต้องไปให้ได้ต้องไปดูให้ได้ เพราะว่าเกาหลีเขาทำมาแล้วคือการเปลี่ยนคลองจาก คลองเก่าๆอะเนาะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแกก็คือฉันจะไปดูตรงนี้ แล้วก็ไปดูได้ในที่สุด แล้วตั้งแต่วันนั้นน่ะเขาก็จำมาเลยนะเป็นเวลา นานมากประมาณ3-4 ปีอะ ปุ๊บแล้วภาพคลองนั้นน่ะมันก็เกิดขึ้นที่เขาสอนจริง ๆ